โอเค ครับผมวันนี้มาเที่ยวงานทอดกฐินวัดบางใหญ่ครับ ไปดูกัน วัดบางใหญ่ครับ คนเยอะแยะครับ <coughs> แค่เสร็จแล้วครับ มาดูครับนี่แม่ผมเองครับ <laughs> แม่ครับ เลี้ยงเลี้ยงลูก ไส้กรอกครับ อ้อย ช่องพี่ล่วงช่องพี่ล่วงไปกดตามยังอ่ะ YouTube YouTube โอเคครับ พี่นวลครับนี่ครับ ไข่หวาน
ไข่หวานจ้าไข่หวาน
นี่ครับ คุณม้าครับ อาจารย์เก่งครับน้องเจ้าปาม ของกิน หลักไล่ครับ
เอาไอ้นี่ ไอ้พวกเขามาครับ
ครับ ก๋วยเตี๋ยวลุงเอกครับ เอกตำปีแล้วเนาะ
หมอคนรั้วไม่น่ากินพึ่ง
โอเค คนมาคนมาครับลาวครับ ข้าวเหนียวครับ เสือไว้ไป หนมไรของพี่เปอร์ไหมเนาะเปอร์หนมไรเนี่ย เปอร์ ไหลกล้องเลย ไม่เห็นเลย ไปครับ ไปกันต่อ จะวัดอยู่ไหนไม่รู้แต่ว่า เดินก่อนเดินก่อน ไปกดตามยังไงช่องบุ้มมา
อิ่มเลยอิ่มเลยไม่เห็นดีไม่เจอที่แล้ว
วัดบางเย่ครับน้องเจ้าป้ากับเจ้าวัด ชัดเจนครับวันนี้ นี่ครับ หลักในร่องแน่นอนวันนี้ คุณมาร์คมาร์คเลยครับ หนูครับรูปซ่องครับน้องเจ้าป้ามเจ้าวัด ของกินเพียบคุณก็มา นี่ลองดูเดี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวตาเล็กครับ เตี๋ยวปอกปอกครับ ดูคน คนเยอะมา มาในครัวครับ ข้าวไข่เจียวครับ คนเยอะแยะ ขนมจีนครับ คนเยอะแยะ ปะปุก <laughs> นวาน นวาน นี่กำลังเคี้ยวมาเลย ผัดไทยครับไหนบ้านอาเกะ มาครับ วัดวัดดีมีสนามฟุตซอลครับเด็กวัดอยู่ในเต็นท์นะครับ เด็กวัดอยู่ในเต็นท์ก็เราจะป้ามครับ คุณเยอะมาครับ ซาลาเปาครับ นี่ กุ้งครับ กุ้งแผ่ไปยิ่งครับ แผ่ไปยิ่งเจ๊ยิ่งไหนบ้าง แหลกร่องนะพี่ยิ่งเออ <laughs> น้ำพิมพ์น้ำพิมพ์ <laughs> เอามกเอาหมดแล้วไปเลยครับส้มตำครับ หมดแล้วครับ คนเยอะมากครับ คนมาคนมาวันนี้ นี่มันคืออะไร อะไรไม่รู้ ไก่ครับ ข้าวไก่ทอด นี่ครับ น้ำ เหมือนกันครับเลี้ยงน้ำครับ น้ำอ้อยนาแฟท่านรองครับ นี่ครับเมียท่านรองครับ
ปีหน้ามาตามพันกว่าขวด
อ่า เดี๋ยวไปอัพ
ปีนี้ไม่พอ
พี่โน่พี่โน่ ยูทูบ ยูทูบ แกนนำครับรัสซิ่งรัสซิ่ง คุณมาครับเยอะแยะครับ อาจารย์เก่งครับวันนี้ เจ้าวัดโอ้ยดุนอยู่เลย เอาแม่พุ่มมาเลี้ยงเลย ก็จับก็จับครับ ก็จับครับ วันนี้มีลอยกระทงกันครับ ลอยกระทง โอเคครับ เดี๋ยวไปกันต่อไปกันต่อ โซนนี้มีอะไร สวยๆนี่ผมเองครับเหลืองน้ำ เอง ฮู้ฮู้ อะไรกองอยู่ วางครับ นั่นคือ นี่ครับ ตับสิ้นครับ คนเยอะแยะครับ อ๋อทอดมัน ข้าวปลากรอบครับ ปลาตั้งโก ลงเจิดบางเย่ครับ พี่จ้อยครับ ฟรีครับ คนเยอะมากๆครับ เดี๋ยวผมจะเสริมไม้ก่อนรอบนะ เสริมไม้ครับ กรองทื่อสักอันดิ เสียงได้ข่าวกรอง พาไปโบ๊ทครับ ริมน้ำครับวัดนี้นี่โบ๊ทครับ ติดทาน้ำพอดีครับวัด ของเล่นครับ มาติดติด ตาน้ำพอดีครับ ในกล่องฝุ่นพินครับผม นี่ครับหน้าวัดหน้าวัดฝั่งน้ำเงียบเลยมาฝั่งนี้ คืนนี้คือคืนครับ โอเค <coughs> เรือพนมพระครับ นี่ครับ สวยงามครับสวยงาม สวยงามครับนี่ครับ ใช่ อัดอัดอยู่ตู้อยู่ <laughs> เปิดรังใจครับ สวยงามครับ โอเคครับ นี่ก็เป็น สนามครับ สนามสโมสรเด็กวัด ของอาจารย์ครับ คืนนี้เปลี่ยนเป็นเวที เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นเวทีรำวงก่อนครับคืนนี้ สนามฟุตซอลครับ เด็กวัดยูไนเต็ดครับ นี่ครับเก่งมาครับอาจารย์ น้องเจ้าป้ามครับ คืนนี้เปลี่ยนเป็นเวียนครอกมันครับ โอเค วัด บางใหญ่ครับ หมู่ที่ หนึ่งลีเล็ดครับ หมู่สามลีเล็ดอำเภอพนเพนครับ งานทอดทิ้นครับ คนเยอะมากครับ เยอะมากเยอะมาก นี่ครับ ท่านมาเราก็ดีใจท่านจากไปเราก็ขอบคุณ ชัดเจนน้องเจ้า โอเคครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ เอ่อ ครับผม นี่แหละพามาเที่ยวงานบุญ ทอดทิ้นครับ โอเคครับผม